โอ้ คือ
หลายอารมณ์มาก
หลายอารมณ์นะคะ ดีใจยิ้มหัวเราะแล้ว
แล้วก็ร้องไห้แต่เป็นการร้องไห้ที่ดีใจที่ลูกกลับมาหานะครับ
เราก็ร้องไห้ในที่สุด ค่ะ เราเองก็พลอยมีความสุขไปด้วยนะคะ
ครับ
คุณแม่ได้กอดลูกชายให้หายคิดถึงแล้วนะคะ ลูกมาเซอร์ไพรส์ค่ะ คุณผู้ชม คุณแม่โพสต์ในโลกออนไลน์นะ บอกว่าลูกแม่กลับมาแล้ว คิดถึงสุดหัวใจแม่เลย แอบให้พี่เขาไปรับไม่ยอมบอกแม่ด้วย คิดถึงที่สุดดีใจที่สุดเลยนะคะ ในคลิปก็คือคุณแม่ไม่รู้ค่ะ ว่าลูกชายซึ่งเป็นทหารแนวหน้าจะกลับบ้านนะคะ แต่ลูกชายมาเซอร์ไพรส์ในช่วงปีใหม่ แล้วตอนแรกอะค่ะ คุณแม่เห็นลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์กลับมา พอเห็นปั๊บเนี่ยหัวเราะลั่นเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แต่พอได้สวมกอดเท่านั้นเองจากเสียงหัวเราะกลายเป็นปล่อยโฮออกมา คือมันก็อัดอั้นความรู้สึกคิดถึงความรู้สึกเป็นห่วงทุกอย่างมันถูกปลดล็อกนะคะ คุณแม่ก็โพสต์บอกว่าเนี่ยลูกแม่กลับมาแล้วนะคะ
ครับ
ยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะ
น่ารักมาก มีอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมครับ เป็นนาทีที่คุณพ่อ คุณพ่อเนี่ยเป็นทหารนะครับ กลับไปหาลูกที่บ้าน แล้วก็เกิดภาพอบอุ่นแบบนี้ครับ
ใจฉันเป็นของเธอ เราสองแม้จะแตกต่างแต่ชะตา
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ดูแล้วก็หลายคนหัวใจฟูนะ เห็นภาพแบบนี้ ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ คือภาพเนี่ยจะเห็นว่าคุณพ่อซึ่งเป็นทหารไปปฏิบัติภารกิจมา แล้วคุณพ่อกำลังเดินมา ลูกเนี่ยยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยนะครับ เขาก็เล่นตามภาษาเด็กคุณผู้ชม
ค่ะ ไม่เห็นนะลูกพ่อข้ามถนนมาแล้ว
ไม่เห็น คุณพ่อข้ามถนนมาแล้วแล้วลูกก็ยังแบบไม่ได้สนใจตามภาษาเด็กนะ
<laughs> ค่ะ
เขาเล่นกัน แล้วสุดท้ายอ่ะเขาก็เข็นกลับไป แล้วก็เอ๊ะ มีผู้ชายคนนึงแต่งชุดแปลกๆ มายืนอยู่หน้าบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความเป็นพ่อและเป็นลูกอะคุณผู้ชม
เขาจำได้
เขาจำได้นี่ฮะจ้องหน้าอยู่
จริงๆอ่ะคุณพ่อเหมือนใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะ
แล้วคุณพ่อ ใช่ก็คือนี่ฮะพอจำเป็นพ่อก็โผ้ล่เข้าไปกอดคุณพ่อเลยเป็นภาพโมเมนต์แห่งความน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ทหารกล้าของเราได้กลับบ้านนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากเป็นทหารแล้วอีกบทบาทหนึ่งก็คือเป็นคุณพ่อที่น่ารักด้วยนะครับเป็นผู้นำครอบครัวเสียสละความสุขส่วนตัวนะครับแลกกับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับนี่เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะเพราะว่าทหารหลายคนกำลังพลได้มีโอกาสได้กลับบ้านแต่กลับไม่กี่วันหรอกเขาก็จะต้องกลับไปปฏิบัติภารกิจของเขาแล้ว
โอ ย กอดเลย ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ้อมกอดเนี้ยมันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
แต่ว่ามันจะเป็นพลังใจสำคัญนะคะในการที่จะกลับไปปฏิบัติหน้าที่แนวหน้าต่อ
ครับ
แล้วก็เด็กๆสองคนจะต้องภูมิใจในตัวคุณพ่อมากๆ เช่นเดียวกับครอบครัวทหารทุกครอบครัวด้วยที่มีโอกาสได้เจอกันแบบนี้
ครับ
นอกจากเด็กๆได้เจอคุณพ่อมาดูอีกคลิปหนึ่งคุณย่าทวด
อืม
รอหลานทุกวันเป็นห่วงทุกวันเมื่อไหร่จะกลับจากหน้าแนวจะปลอดภัยไหมและทันทีที่ได้เจอกันก็กลายเป็นคลิปนี้ที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ
ยังคงดังก้องในใจ
ได้กลับมากราบพระในบ้านแล้วค่ะ
โอ้โห
นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยทหารทุกนายเนี่ยก็จะนี่แหละให้ผู้เฒ่าผู้แก่คุณทวดคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุ้มครองเวลาออกไปรบ
ต่างคนต่างได้ชาร์จพลังให้กับตัวเองนะครับคนที่บ้านได้ชาร์จพลังแล้วทหารแล้วกลับไปก็ได้ไออุ่นจากคนที่บ้านชาร์จพลังแล้วกลับไปในแนวหน้าใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเห็นแล้วดีใจกับคุณทวดด้วยนะคะหลายคนบอกว่านี่แหละค่ะของขวัญปีใหม่ที่แท้จริงมากกว่าทรัพย์สินมากกว่าเงินทองคือการที่ได้เห็นหลานรักของตัวเองไปสู้เพื่อชาติและกลับมาอย่างปลอดภัยดีใจกับคุณทวดด้วยแล้วก็ขอให้คุณทวดแข็งแรงแข็งแรงไปนานๆด้วยนะคะ
ครับ ครับ ยังมีอีกหนึ่งครอบครัวทหารกลับมาเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่ลองดูครับ
ไม่ว่าเธอคือความหมายให้คนหนึ่งคนนี้ยังหายใจ อาจเป็นแค่ใครบางคนบนโลกนี้
มาเซอร์ไพรส์เป็นของขวัญปีใหม่
โอ้โฮ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ดีใจมากๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณผู้ชมครับไม่ใช่แค่คนที่ดีใจ
<laughs> ตัวป่วนตัวป่วน
หมาก็ดีใจฮะ
โอ้โฮลูกเขาก็ดีใจเนาะเห็นไหมน้องหมาเขาก็รอเหมือนกันนะคะโอ้โฮวิ่งวุ่นดีใจกระโดดเกาะเลย
เราอยากได้ภาพโมเมนต์แห่งความประทับใจประทับใจเหล่านี้นะครับเป็นการชาร์จพลังและก็เติมพลังให้กับหลายๆคนที่อยู่แนวหน้านะครับคือเขาจะแบ่งเป็นผลัดคุณผู้ชมครับบางผลัดเนี่ยอนุญาตให้ได้กลับบ้านก็จะได้เห็นภาพแบบนี้แต่ว่าบางผลัดเขายังต้องประจำอยู่ที่ฐานก็ส่งกำลังใจ
ค่ะ ค่ะ
ให้กับพี่ๆที่อยู่แนวหน้าด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็พูดถึงกลุ่มที่เขาอาจจะยังไม่ได้กลับมาเจอครอบครัวเนี่ยแต่ว่าพวกเราส่งกำลังใจแล้วก็กองทัพนะคะผู้บังคับบัญชาดูแลอย่างดีนะคะนี่กลุ่มทหารกล้าแนวหน้ายังไม่ได้กลับบ้านกลุ่มนี้ค่ะแต่ว่าอย่างน้อยนะได้พักรบนะคะได้รวมตัวกันฉลองอบอุ่นแล้วก็กินหมูกระทะกันมื้อนี้มีผู้บังคับกองพันจัดเลี้ยงฉลองปีใหม่ให้เลยเป็นขวัญกำลังใจให้น้องๆทหารแนวหน้าที่ปราสาทโดนตวนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้บังคับกองพันบอกว่าวันนี้ฉลองกันเอาให้เต็มที่เลยแต่ขออย่างเดียวหมูกระทะมาอย่ายิงปืนทุกคนก็หัวเราะกันลั่นเลยนะคะคือบรรยากาศตอนนี้ก็อบอุ่นผ่อนคลายแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ได้พักได้วางปืนกันหน่อยผ่านช่วงที่ยากลำบากกันมานานเป็นเดือนๆแล้วเนี่ยได้มีความสุขได้หัวเราะกันสักทีหนึ่ง
หมูกระทะมา ครับ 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 คือบางคลิปเนี่ยคุณผู้ชมครับมันอาจจะเป็นภาพใกล้เราไม่ได้นำเสนอนะแต่จะเห็นรอยยิ้มของพี่ๆทหารที่อยู่แนวหน้าทุกคนนะครับคือวันนี้เราเห็นรอยยิ้มแล้วก็ความสุขของเขาจริงๆแม้ว่ามันจะเป็นแค่หมูกระทะแต่มันเป็นหมูกระทะที่พวกเขาได้ร่วมรบกันมานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ